สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับผม HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับ ดวงชาวลัคนาราศีตุลหลังปรากฏการณ์ดาวราหูย้ายครั้งใหญ่ในรอบ สิบแปด ปี เป็นเกษตรในภพปุตตะราศีกุมแน่ราหูย้ายวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับได้ตำแหน่งเกษตรมั่นคงมากนะครับและเป็นภพที่ตรีโกณธาตุลมกับชาวลัคนาตุลด้วยจะส่งผลกับชาวราศีตุลอย่างไรนะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับสำหรับคลิปนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานมหาสัตตเลขนะครับผม อ่าระบบ ยี่สิบเอ็ด เรือนภพและดาวอีกเจ็ดดวงสามารถรู้ชีวิตของคุณได้ตั้งแต่เกิดยันแก่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องโดยที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิด นะครับก็ตัดปัญหาเรื่องไม่รู้เวลาเกิดเพราะหลายๆคนบางทีเขาไม่ชัวร์ อ่าพยาบาลบอกเกิดช่วงตอนกินข้าวแต่ไม่รู้ข้าวมื้อไหนอะไรเงี้ยก็แบบ ก็แก้ปัญหาตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องมานั่งจำดาวเกษตรเจ้าเรือนประจำราศีแล้วมันจะงงนึกออกไหมโหราศาสตร์มันจะติดปัญหาเริ่มขั้นตอนแรกยาก อ่าเลขเจ็ดตัวมันก็คือมันเหมือนเรา ขับเกียร์ออโต้เลยเหยียบเออไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์เท้าซ้ายแล้วเข้าเกียร์กระปุกเกียร์หนึ่งใช่ไหม ก็เหมือนเกียร์ออโต้เลยนะครับผมพุ่งไปได้เลย ก็คือมันสามารถเริ่มต้นได้ง่ายเริ่มต้นได้เร็ว แต่มันง่ายก็จริงในส่วนของพื้นฐานแต่ถ้ามันเรียนขั้นสูงไปถึงขั้น สมพงษ์คู่เอาดวงเราไปผสมกับดวงหุ้นส่วนคู่ครองออกมาเป็นดวงที่สาม อ่าหรือตั้งฤกษ์ดูฤกษ์ส่วนตัวจะทำงานมงคลวันไหนดีอะไรพวกนี้มันเป็นขั้นสูงแต่ขั้นแรกในเมื่อมันง่าย ขั้นสูงมันก็จะขั้นต่อๆไปมันก็ไม่มีอะไรแล้วนึกออกว่ามันก็แค่ขยับขยายวิชาไป นะครับแต่โหราศาสตร์ข้อข้อเสียคือขั้นตอนแรกมันยาก แต่พอมันผ่านขั้นตอนแรกไปได้แล้วอ่ะมันเหมือนเราเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งได้แล้วอ่ะมันก็ขับได้นั่นแหละแต่ในเมื่อขั้นตอนแรกมันยากอ่ะ มันก็จะมีหลายคนมันไปขั้นสองขั้นสามไม่ได้เพราะขั้นแรกมันยากแล้วจะไปขั้นสองได้ยังไงนึกออกแต่เลขเจ็ดตัวมันก็คือตัดปัญหาขั้นแรกไป อ่าก็คือขับเกียร์ออโต้เลยจบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของวิชาเลขเจ็ดตัวนะครับ แล้วก็สามารถดูได้ยี่สิบเอ็ดเรื่องนะ เออแล้วก็หมายถึงว่าแค่เรารู้ว่าเราเกิดวันศุกร์เดือนพฤษภาปีมะเสงแค่เนี้ยดูดวงได้แล้ว มันมันเลยง่ายและไปได้เร็วนะครับผม อ่า แล้วก็มันสามารถจับยามถามได้ด้วยนะ เออของหายอยู่ที่ไหนเนี่ย โทรศัพท์วางไว้ซอกโซฟาเนี่ยรู้เลยอ่ะ เออคือมันมันเป๊ะขนาดนั้น หรือมีคนมากดออดหน้าบ้านเรา หรือมีใครก็ไม่รู้โทรหาเราเนี่ยรู้เลยว่าโทรมาเรื่องอะไร เนี่ยจับยาม เขาเรียกว่าไม่ใช่ดูดวงนะเขาเรียกว่าจับยาม อย่างเงี้ย ถามสิ่งที่ไม่มีในดวงได้ อ่าเนี่ยคือข้อดีของวิชาเลขเจ็ดตัว ผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นคิดอะไรกับเราอยู่ในวันนี้ไอ้บ้าในดวงมันจะมีไหมล่ะ ชาวราศีตุล ช่วงนี้ตอบได้ว่าผู้ชายคนนั้นคิดอะไรมันคิดมันตอบไม่ได้ แต่ว่ายามมันตอบได้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับ สามเรื่องสำคัญที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นกับชาวราศีตุลหลังราหูย้าย ห้า พฤษภาคมนี้ ข้อแรกก็คือคุณมีเกณฑ์ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องธุรกิจออนไลน์แบบเต็มคาราเบลครั้งใหญ่สำเร็จสูงสุดในรอบ สิบแปด ปี capture นี่ จู่ๆกูเป็นพนักงานประจำทั่วไปปกติ อ่าทำงานกินเงินเดือนปกติหรือเป็นข้าราชการอยู่ดีๆหรือบางคนอาจจะยังเรียน หนังสืออยู่เป็นนักศึกษาปีสองปีสามอยู่ปกติอยู่ๆมันจะเกิดเหตุที่เรียกว่าจับพลัดจับผลูหรือตกกระไดพลอยโจรรู้ตัวอีกทีกูกลายเป็น กูกลายเป็นเบอร์หนึ่งของวงการออนไลน์พอๆกับเจ้าของ Facebook Mark Zuckerberg อะไรประมาณนั้นอยู่ๆคุณอาจจะสร้างแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาเองนะแล้วเก็บรายได้จากมันได้เหมือนคนทำสติกเกอร์ไลน์อ่ะ แล้วก็มีคนโหลดอยู่ทุกวัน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 เงินก็เข้าอยู่ทุกวันนึกออกปะอะไรเงี้ยอยู่ๆคุณจะทำ แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งตัวผมเองก็ยังนึกไม่ออกมีอะไรบ้างเพราะเราก็จะนึกออกในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมอ่ามีอะไรอยู่แล้วมันมี ไลน์ มี YouTube มี Facebook อ่ามี ไอ จี มี TikTok ดีไม่ดีราศีตุลบางคนคุณอาจจะสร้างแพลตฟอร์มต่อจากไอ้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยแล้วพอมีคนโหลดทุกวันทุกคนอย่างเงี้ยคุณก็จะได้อยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อ่าคุณอาจจะเป็นคนทำแอปขึ้นมาเองเลยอันนี้ข้อที่หนึ่ง หรือข้อที่สองก็คือว่าคุณก็มาทำในสิ่งที่เขามีให้อยู่แล้วเนี่ยแหละ YouTube Facebook อะไรพวกนี้แหละแต่คุณจะทำมันแล้วรวย อ่าทำแล้วสำเร็จ อ่าคุณจะกลายเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไอทีเป็นเน็ตไอดอลมีชื่อเสียงดังพอๆกับ คือถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยมันยังไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์ให้เราทำช่องของตัวเองได้แบบนี้มันก็จะแปลว่าคุณมีเกณฑ์เข้าวงการบันเทิง อ่า คือลักษณะแบบข้อหนึ่งเนี่ยบางดวงชะตาคุณอาจจะกลายเป็นเข้าวงการบันเทิงเลยไป ไปเล่นละครเล่นหนังภาพยนตร์อ่าเลยก็ได้กลายเป็นดาราดังมีชื่อเสียงก็ได้นะครับ อ่าเขามี casting นักแสดงคุณอาจจะได้เป็นดาราน้องใหม่ ไปเล่นเป็นเพื่อนนางเอกก่อนแล้วสักพักก็จู่ๆก็กลายเป็นนางเอกอะไรเงี้ยอ่ะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะครับละครช่องสามช่องอะไรที่คุณดูอยู่ทุกวันดีไม่ดีคุณอาจจะไปอยู่ในนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่กลายไม่ใช่เป็นคนดูแต่กลายเป็นคนที่ให้คนอื่นดู อ่าพูดง่ายๆคุณมีเกณฑ์ได้เป็นดารา อ่าถ้าบางดวงชะตาหรือบางดวงถ้าไม่ได้ถึงขนาดเป็นดาราก็ทำช่องตัวเอง อย่างนี้เป็นต้นก็คือมีเกณฑ์เข้าวงการบันเทิงเข้าวงการมายาหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำช่องของตัวเองในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญและภพปุตตะเนี่ยคุณก็จะมีเกณฑ์ทำช่องสายบันเทิง สาย cover เพลง อ่าเล่นกีตาร์สด อ่า สาย cover เพลงนะนึกออกไหม cover ดีดกีตาร์หรือบางคนถนัดเปียโนอะไรก็แล้วแต่เลยอ่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ทำสายพวกนี้นะครับสายทำทำช่องทำอาหารก็ได้ อ่าทำช่องการท่องเที่ยวอันนี้ชัดมาก เพราะว่าราศีตุลจะมีเกณฑ์พอราหูเข้าปุตตะเนี่ยคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆคุณอาจจะได้ไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปคือถ้าไม่ใช่ช่องของตัวเองก็คือคุณก็มีเกณฑ์มีคนมาจ้างคุณให้ไปรีวิวท่องเที่ยวร้านอาหารสถานที่ต่างๆเหมือนอะไรเหมือนรายการเออชีพจรลงพุงเนี่ยสมมตินะอ่าคุณก็เออ ก็คือเป็นงานของคุณด้วยแล้วคุณก็ได้ไปชิมฟรีตามร้านต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าคุณจะมีเกณฑ์ได้แบบนี้นะครับผมส่วนใครที่ทำช่องอยู่แล้วมีเกณฑ์สปอนเซอร์เข้า อ่าเช่นถ้าตัวผมเป็นลัคนาตุลอ่าจู่ๆก็จะมีคน มีสปอนเซอร์เข้าไม่ต้องมานั่งขายคอร์สตัวเองละ มีคนอื่นเขาทำคอร์สนู่นนี่นั่นล้านแปดมาจ้างให้เราขายอย่างเงี้ย อ่า ราศีตุลคุณจะมีเกณฑ์แบบนี้เข้ามาอันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือมีเกณฑ์จะมีกิ๊กที่สถานะความสัมพันธ์มั่นคงพอๆกับผัว แปลว่าอะไรวะคือภพปุตตะมันไม่ได้แปลว่าคู่ครองเหมือนปัตตนิ มันไม่เหมือนราศีสิงห์ที่ราหูเล็งรักเข้าเรือนปัตตนิอันนั้นมีผัวเป็นตัวเป็นตนนึกออกไหมแต่ราศีตุลมันจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่ากิ๊ก แต่เนื่องจากมันเป็นเกษตร เขาเรียกว่าตำแหน่งทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงเสถียรภาพ มันก็เลยกลายเป็นว่ากิ๊กที่มั่นคงพอๆกับผัว มันเหมือน มันมันเหมือนรักซ้อนซ่อนชู้ผัวรู้ก็ไม่เลิกอะไรแต่ผัวคุณไม่รู้มีหรือเปล่าไงแต่คุณอาจจะไม่ได้มีใครคุณสถานะโสดแต่มันจะมีคนเข้ามาให้คุณลุ่มหลงในเชิงชู้สาวแต่ไม่อยากจริงจังในสถานะที่ชัดเจน สมัยนี้เขาฮิตอะไรแบบนี้เนอะ สมัยนี้สถานะความสัมพันธ์มีเยอะนะครับผม อาจจะเข้าสู่โหมดก็เรียกว่าอะไร friend with benefit แน่ มันมันมั่นคงนะเพราะมันเป็นเพื่อนกันไง อ่ามันไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ที่เราไปสอยที่ร้านเหล้ากลับไปแล้วคืนนึงจบนึกออกปะมันไม่ใช่สภาวะชั่วคราวแบบนั้นอ่ามันไม่ใช่สภาวะใครก็ไม่รู้ หรือมันไม่ใช่สภาวะซื้อกินแล้วจบไปแต่มันเป็นสภาวะที่เรียกว่าผูกพันระยะยาวแต่ไม่ใช่แฟน มันก็เลยไม่รู้จะแปลว่าอะไรมันจะแปลว่ากิ๊กก็ได้แปลว่า friend with benefit ก็ได้อ่า แปลว่าเป็นเพื่อนกัน อ่ามีอะไรกันแบบแฟนแต่ไม่ใช่แฟน อ่าหรือ situationship สถานการณ์พาไปให้ได้กัน อะไรไม่รู้แหละ เออคุณจะมีสภาวะอย่างนั้นหรือคุณจะไปอาจจะไปเจอแนวบาร์โฮส แต่มันจะมีความสัมพันธ์ที่ผูกพันรักกันลึกซึ้งนะแต่คบกันเป็นแฟนจริงจังไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสภาวะนั้นหรืออาจจะเป็นสภาวะนี้ไปก่อนในช่วงราหูเข้าแต่พอถ้ามีดาวพฤหัสดาวอะไรมาช่วยคุณอาจจะลงเอยแต่งงานจริงจังก็ได้ แต่นี่พูดเฉพาะใน หมวดของราหูที่มาอยู่ตรงเนี้ยคุณจะได้สถานะสภาวะความสัมพันธ์ประมาณนี้ อ่าคล้ายๆละครที่กำลังดังตอนเนี้ยพระจันทร์ บนพระจันทร์มีกระต่าย อ่าไปดูเอาเอง <laughs> เนี่ยลักษณะความสัมพันธ์คุณจะประมาณเนี้ย นะครับอ่าอันนี้ข้อที่สองนะครับสำหรับชาวราศีตุล อ่าข้อที่สามสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังราหูย้ายก็คือ คุณมีเกณฑ์ให้กำเนิดมนุษย์โลกขึ้นมาพูดง่ายๆมีเกณฑ์มีลูกนะครับ อ่ามีเกณฑ์ท้องมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับถ้าคนที่ดูเป็นผู้ชายก็คือแฟนคุณมีเกณฑ์มีลูกนั่นแหละ นะครับหรือไอสถานะที่สองที่คุณไม่อยากจริงจังถึงขั้นแต่งงานเนี่ยแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่สามเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะอาจจะต้องแต่งงานได้ หรืออะไรไม่รู้แต่คุณก็ต้องระวังการตั้งครรภ์อ่าถ้าคุณอยากมีอยู่แล้วอ่าถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วคุณอยากมีลูกอยู่แล้วข้อที่สามก็คือคุณยินดีด้วยอ่านะครับผมอ่าคุณไม่ต้องมูไปที่ฮ่องกงเพื่อขอลูก เพราะคุณมีเกณฑ์มีแน่นอนอ่านี่คือข้อที่สามนะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่อยากมี นะครับก็ต้องระวังว่าจะมีก็ต้องป้องกันแบบ ป้องกันชิบหายเลย ป้องกันแบบสุด สุดสุดล่าฟ้าประตูเลยนะนึกออกไหม เออคนอื่นเขาป้องกันแบบปกติมึงก็ต้องใส่สักสามชั้นเลย คนอื่นเขากินคนอื่นเขากินอ่ากินยาแบบโดสทั่วไปมึงก็จะต้องโดสแบบอภิมหา วี ไอ พี นึกออกปะคือมันต้องป้องกันมากกว่าคนอื่นนะเออสำหรับคนที่ไม่อยากมีลูกนะครับก็คือต้องป้องกันมากกว่าคนอื่นหลายเท่าอ่ะเพราะมันมีเกณฑ์สูง อ่านะครับแต่ทีนี้ไอ้คำว่าปุตตะนอกจากลูกแล้วมันยังแปลว่าหลานและบริวารอ่าคุณอาจจะไม่ได้มีลูกเองแต่น้องคุณมีลูกพี่คุณมีลูกคุณก็จะกลายเป็นคุณป้าคุณน้าที่เห่อหลานชิบหายเลยก็ได้ถ้าอย่างนี้ก็แล้วไป นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้หรืออาจจะมีบริวารเข้ามา นะครับที่ไม่ใช่ลูกอาจจะเป็นลูกน้องคนสนิทเป็นมือขวา เขาเรียกเรียกง่ายๆก็คือว่าโอ้มันมันจะได้คนสนิทชิดเชื้อเข้ามาทำอะไรให้ อ่าถ้าคุณเป็น เอช อาร์ คุณก็จะพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของร้านอะไรที่อยากจะหาลูกน้องใหม่ แล้วกำลังเครียดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะได้คนดีมีความสามารถไหมว่าทำงานน้อยกว่า บางไอ้ที่ผ่านๆมามันบริวารเป็นอริไงมันจะเจอคนแบบว่า จ้างมาทำงานแต่มันสบายกว่าเจ้าของอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากเนี้ยคุณจะเจอคนที่แบบ อืมเขาเรียกว่าไงอะ หน่วยก้านดีขยันขันแข็งซื่อสัตย์ทำงานดีนะครับผม อ่าอะไรประมาณนี้เข้ามาในในองค์กรในธุรกิจของคุณนะครับผม โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่กับดวงชาวราศีตุลในคลิปอื่นๆนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ